อันนี้อยู่ที่กัมพูชานะจังหวัด
แล้วกับข้าวน่ากินมาก
ถ้วยนี้50 บาททุกคนใครว่าถูกบ้างคอมเมนต์หน่อยดู
ต้มปลาคอใหญ่ใช่
ติ๊ปิ๊ก <laughs> ไก่
ไก่อุ้ย ต้มไก่น่ากินจังลุง
โอ้โหดู
ให้ลุงมีต้มปลาไหมคะต้มปลาไหมต้มปลาเฮ้ยนี่ต้มปลาอุ้ยพี่พูดไทยชัดมากเลยปลาช่อน
คนลาวเหรอคนกัมพูชา อ๋อกัมพูเจีย
กัมพูเจียเอาอะไรดี
นี่ไงต้มปลานี่
ต้มปลา
ปลาคอบ่นี่อุ้ยดาวปลาคอต้มไงเลย
คืออยากกิน
ไหน สั่งเลยอันนี้
อันนี้
ស្ញាចុងចេ
เท่าไหร่
អឺ
ปนมัน
ปนมัน
4,000 โอเคเอานำ
4,000 <laughs>
มีแต่เนื้อแซ่บๆเลย
ใส่ จักยางล่ะ
หนึ่งแล้วก็ต้มปลาอันนั้นน่ะ
อ๋อต้มปลาคอบ่
เอาต้มไก่
ไต
អឺ
ต้มไก่
โอ้40 บาทเบอร์นี้
<laughs> อู้ได้เยอะมาก
โอ้ ได้บักหลายนึง
แล้วก็นี่
คือน่ากินจัง
กัมพูเจียไตอย่างนะ
ใจคอ
អឺថៃហួ
ไตโฮวะ
ថៃហួ
ไทโฮวะอ๋อ
โอ้เต็มโต๊ะเลย
ป้าดดาว อันนี้อยู่ที่กัมพูชานะ
ค่ะแล้วกับข้าวน่ากินมากอันนี้40
จังหวัด
บาท
สตึงไตร
ตรึงไตร
เป็นจังหวัดอยู่ทางภาคเหนือของกัมพูชานะติดกับสปป.ลาว ปนมัน
5,000
5,000 โอ
5,000 เจ้าก็แยกสิถามปนมาแล้วแต่ถามเท่าไหร่โลด
้ <laughs>
ពាន់
ปลาปน
ปลำปลวน
ถ้วยนี้50 บาททุกคนใครว่าถูกบ้างคอมเมนต์หน่อยดู
ต้มปลาคอใหญ่
ตัวเบอร์เริ่มเลยอันนี้40เหรอ
ใช่
อุ้ยได้เยอะมาก
แบบเป็นถ้วยเลยค่ะทุกคน
มาลองชิมดูครับทุกคน
ถ้าสิกินปลา
นี่โอ้โห ปลาคอปลาคอ
ถ้าตักมาผู้เดียวผัวคือสิหายเลยล่ะค่ะ
คือสีแนมน้ำเลย
คือสิหายให้เฮาเลยล่ะ
อ๋อก้น
อาเกิน
มาครับ
กินกับข้าว
ต้มปลาคอต้มปลาคอ
ต้มปลาคอ
เป็นยังไง
แซ่บ เนื้อปลาคออร่อยมาก
เฮ้ยให้กี่คะแนนอันนี้
ข้าว
9เฮ้ย
แซ่บ
ชะงั่นชะงั่น
ช่างมันแกงหัวปีใส่ไก่
แกงแบบบานๆเลย
40 บาทได้เยอะมากค่ะทุกคน
มีใครชอบกินบ้างแกงนี้ แกงไก่ใส่หัวปีเนาะ
อุ้ยตลาดนี้ของกินเยอะมากแกงหัวปลีใส่ไก่
เป็นยังไง
เยอะ
ผมชอบที่ความคนที่นี่พูดลาวได้แล้วเราสื่อสารกันแบบรู้เรื่องเลยน่ารักมาก
ปนมาน5,000แล้ว
<laughs> ผมเห็นดาวกินแล้วแบบโอ้โห ซ่อนนี่ซ่อนเฟ้อเลยนี่ <laughs> ซ่อนยาวๆแบบนี้นี่
สดเฟอ
จังหวัดนี้นะครับสตึงไตเนี่ยมีความผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมของกัมพูชาแล้วก็ลาวอาหารถูกปากเรา มันเหมือนแบบอาหารโซนบ้านเราเลยอร่อยมาก
ใครจะคิดว่าอยู่กัมพูชามีแจ่บอง
<laughs> ปลาฮกเขาเลยปลาฮอกว่า
มาฮอก
ปลาฮอกภาษากัมพูชาก็คือแจ่วบองเดี๋ยวผมจะมาลองกินแกงนี้ดู
หมูนี้อร่อยมาก
ไม่เผ็ดกลมกล่อมดีเดี๋ยวมาลองต้มปลาหน่อย
หัวปลาตัวไงฮะ
แล้วลองคิดตัวมันจะขนาดไหนต้มปลาช่อนนะครับที่กัมพูชา
หมูนี้อร่อยมากพวก
หมูเขาน่าจะหมักนะ
กินหมกพริกหน่อยด้วยเหรอ
ใช่สำหรับผมคือมันจืดไปหน่อยแต่เขามีพริกเป็นเม็ดให้แบบนี้แสดงว่าต้องกินตัดครับบีบมะนาวลงไป
หมกพริก ใส่น้ำปลาหน่อย
นะครับเดี๋ยวผมจะลองกินต้มปลาช่อน ต่อด้วยพริก
เขาอาจจะกินบะเผ็ด
ได้ความเผ็ดขึ้นมาเลยดาวความเผ็ดต้องมาใส่พริกสดให้จักคะแนนมานี่
เก่า ต้มปลานี่ถ้าเผ็ดอีกจักหน่อยๆนี่
นี่ครับมากัมพูชามาลองกินได้นะอันนี้อยู่เมืองตึงไตร
สตรึงไตร
ใกล้ๆกับชายแดนลาวนะครับ
ริมโขงโมยปีปวนปรำ
<laughs>
9000 10000
โอ้เมย
4 15000 16000 និង7 21000
ปีหมื่นมวยปีปีสี่มุย
ปีหมื่นปะปวน
អ
ปีไปปุ่น
ឺ 21001
อ๋อ 21,100โอ้ย
อ๋อ <laughs>
พูดชัดมาก
ประมาณ200เฮ้ยไม่แพงนะข้าว4อย่างท้องอิ่มแล้วช่างงั้น <laughs>